สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ วันนี้มีหัวข้อข่าวนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ จังหวัดลพบุรีเชิญชวนประชาชนทุกภาคส่วน แต่งชุดไทยเป็นเวลาหนึ่งเดือน เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และยังเป็นการรณรงค์การแต่งกายด้วยผ้าไทยอีกด้วยค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานในการนำหัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้า ประชาชน ร่วมทำบุญบริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้ได้เชิญผู้ที่มาร่วมกิจกรรมแต่งกายด้วยผ้าไทย หรือชุดไทยในสมัยต่างๆ เพื่อเป็นการรณรงค์เชิญชวนให้ชาวลพบุรีพร้อมใจแต่งไทยทั้งเมือง ซึ่งในทุกปีที่ผ่านมาในช่วงกลางเดือนมกราคมถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ชาวลพบุรีจะร่วมใจแต่งกายชุดไทยทั้งเมือง ทั้งนี้เป็นการรณรงค์เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวจังหวัดลพบุรีในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ เนื่องจากเป็นช่วงของการจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์ โดยพระองค์ได้ทรงสร้างเมืองลพบุรีให้เป็นราชธานีแห่งที่สอง และสร้างความเจริญให้กับเมืองลพบุรี ในสมัยที่พระองค์ครองราชย์เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ ชาวลพบุรีได้จัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชขึ้น และชาวลพบุรีได้แสดงออกด้วยการแต่งกายชุดไทย สำหรับปีนี้ทางจังหวัดลพบุรีได้งดการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่เชิญชวนให้ชาวจังหวัดลพบุรียังคงแต่งกายชุดไทย หรือแต่งกายด้วยผ้าไทยระหว่างวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งตามโบราณสถานต่างๆ และบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทางจังหวัดลพบุรีร่วมกับส่วนราชการต่างๆ ได้มีการประดับไฟฟ้าแสงสว่างอย่างสวยงาม หากนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมายังจังหวัดลพบุรี ก็สามารถแต่งชุดไทยมาบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกได้ สำหรับกิจกรรมดังกล่าว นอกจากเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้ว ยังเป็นการรณรงค์ให้คนไทยมาแต่งกายด้วยผ้าไทย รวมทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
ท่าน ก็ จะสู้ไปด้วยกันก็ตามทีนะ ครับไม่ว่าจะสุขจะทุกข์
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดให้มีการส่งมอบใบงานเอกสารประกอบการเรียน ค่าอาหารกลางวัน และมอบเงินปัจจัยพื้นฐาน แก่นักเรียนยากจนจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ทุน และทำแบบสำรวจความยินยอมให้นักเรียนฉีดวัคซีนสำหรับเด็กที่มีอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีค่ะ เมื่อเช้าวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางเรวดีแสงเรือง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันจัดส่งมอบใบงานชุดที่สาม เอกสารประกอบการเรียน ค่าอาหารกลางวัน และเงินปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ให้กับผู้ปกครองนักเรียนหลังจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เปิดการเรียนแบบออนแฮนด์ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในจังหวัดลพบุรี และจังหวัดใกล้เคียงยังไม่นิ่ง โดยทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการแจกใบงาน อาหารเสริม นมโรงเรียน และเงินปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนในครั้งนี้ภายใต้มาตรการป้องกันด้านสาธารณสุข ในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด มีการตั้งจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย การสวมหน้ากากอนามัย จุดบริการแอลกอฮอล์ล้างมือ การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล รวมทั้งมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของคณะครู ด้วยการทำฉากกั้น ป้องกันสารคัดหลั่งจากการพูดคุยกันระหว่างคณะครู และผู้ปกครอง โดยนางเรวดีแสงเรือง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความเข้าใจแก่ผู้ปกครอง ด้วยเหตุที่โรงเรียนต้องมีการเปิดเรียนแบบออนแฮนด์ โดยคณะครูประจำชั้นได้จัดชุดแบบเรียนออกเป็นชุดๆ เพื่อให้ง่ายต่อการแจกจ่ายให้กับผู้ปกครองนักเรียน นางเรวดีแสงเรือง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวกับผู้สื่อข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าว่า หลังจากที่คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มีการออกประกาศเรื่องการกำหนดรูปแบบการเรียนของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบสี่ โดยกำหนดรูปแบบการเรียนแบบ on hand คือการเรียนแบบการนำเอกสารแบบฝึกหัดให้นักเรียนไปดำเนินการทำที่บ้าน และกำหนดส่งงานให้กับโรงเรียน ผสมผสานกับการเรียนออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ซึ่งพบว่าในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ยังมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จึงจัดเปิดการเรียนในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบบ on hand ไปก่อน โดยทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้สนองนโยบายของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี โดยการเปิดการเรียนแบบ on hand โดยกำหนดให้ผู้ปกครองนักเรียนมารับใบงานเอกสารการเรียน เพื่อนำไปทำที่บ้านแล้วนำกลับมาส่งให้กับโรงเรียน โดยจะควบคู่กับการสอนแบบออนไลน์ และจะมีการส่งคณะครูลงตรวจเยี่ยมนักเรียนตามบ้าน เพื่อติดตามการเรียนของนักเรียน เพื่อให้การเรียนของนักเรียนไม่หยุดนิ่งนั่นเอง สำหรับการมอบเงินปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจนในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีการพิจารณานักเรียนที่มีคุณสมบัติตรงตามมาตรฐานที่กำหนด โดยพิจารณานักเรียนจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ทุน เพื่อให้ได้รับเงินปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจน รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด ทุน ทุนละ ห้าร้อย บาท เป็นเงินทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ในส่วนของเงินค่าอาหารกลางวันที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ส่งมอบให้แก่ผู้ปกครองในครั้งนี้ นางเรวดีแสงเรือง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีต้องหยุดเรียน ปกตินักเรียนทุกคนจะมีอาหารกลางวันกินฟรี ทั้งช่วงเช้าและกลางวันที่โรงเรียน แต่เมื่อมาเรียนไม่ได้ ทางเทศบาลเมืองลพบุรี และโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงจ่ายค่าอาหารกลางวันคืนให้แก่ผู้ปกครอง เพื่อนำไปซื้ออาหารให้ลูกหลานได้รับประทาน โดยให้ผู้ปกครองนักเรียนมารับในทุกเดือน โดยมีนางเรวดีแสงเรือง รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้คอยอำนวยความสะดวก พร้อมพูดคุยกับผู้ปกครองที่มารับใบงานในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด พร้อมกันนี้ทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีการสำรวจนักเรียนที่มีอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี ที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โดยภาครัฐได้กำหนดว่าต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองนักเรียน ซึ่งในช่วงอายุดังกล่าว มีนักเรียนของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี แจ้งความประสงค์ฉีดวัคซีนแล้วจำนวน สามร้อยสามสิบสาม คนค่ะ
ก็ได้ อ่าขอประกาศประกาศ
ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ